เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา หน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์ ชัยวุฒิ พฤกษ์งามพันธ์ ประธานหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานเคลื่อนที่ ณ โถงอาคารคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาเขตดงโพสี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว ซึ่งการออกหน่วยในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ ณ นครหลวงเวียงจันทน์ เนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้ง 72 ปี มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ สปป.ลาว ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานด้านสุขภาพของไทย และสปป.ลาวเป็นอย่างดี กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบไปด้วย การให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนการให้บริการตรวจและจ่ายยารักษาโรคทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการจัดการประชุมวิชาการครั้งที่ 2 ของสมาคมทันตแพทย์ลาว ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-4 พฤศจิกายน 2565 อีกด้วย พิธีเปิดกิจกรรมจัดขึ้นที่ห้องประชุมใหญ่ โดยมีดร.สมพร พันธวงศ์ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานต่อดร.บุญถมชามูลตรี อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ ประธานพิธีเปิด โดยมีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ สปป.ลาว และผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมกิจกรรมออกหน่วย ก่อนเดินเยี่ยมชมกิจกรรมการให้บริการด้านทันตกรรม การให้บริการตรวจ และจ่ายยารักษาโรคทั่วไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์ชัยวุฒิ พฤกษ์งามพันธ์ ประธานหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า
นอกจากการให้บริการในครั้งนี้แล้วนะครับความคาดหวังของทางหน่วยของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นการประสานงานกับหลายหน่วยงานนะครับเราก็คาดหวังถึง ความร่วมมือนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันจากนี้ไปว่าทางฝั่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับแล้วก็ทางคณะทันตแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยจะมีความร่วมมือกันทั้งในแง่ของการให้บริการทางด้านวิชาการที่แน่นแฟ้นขึ้นและที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเรามีหน่วยงานอื่นมาร่วมด้วยทั้งสภากาชาดนะครับทั้งโรงพยาบาลมหาราชของนครราชสีมานะครับทั้งทันตแพทย์เอกชนผมก็คาดว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะก่อให้เกิดการประสานงานที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะขยายนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยออกไปทั้งในด้านสุขภาพกายนะครับสุขภาพทางด้านทันตกรรมอันนี้ให้แพร่หลายมากขึ้นแล้วก็มีความร่วมมือที่ดีขึ้นในโอกาสต่อไปก็จะทำให้เราสามารถสร้างโครงการที่ก่อประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากขึ้นไปอีก
ทั้งนี้หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้จัดคาราวานขนเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเตียงจำนวน 17 เตียง ให้บริการถอนฟัน 6 เตียง ขูดหินปูน 6 เตียง และอุดฟัน 5 เตียง พร้อมกับทันตบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เป็นจิตอาสาร่วมออกหน่วยกว่า 55 คน ประกอบไปด้วย ทันตแพทย์จำนวน 27 คน เจ้าหน้าที่จำนวน 28 คน โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมรับการตรวจสุขภาพทั่วไปจำนวน 101 คน รับการตรวจสุขภาพช่องปากจำนวน 482 คน แบ่งเป็นผู้รับบริการอุดฟันจำนวน 108 คน ขูดหินปูนจำนวน 178 คน และถอนฟันจำนวน 134 คน กว่า 31 ปีของหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ให้บริการวิชาการและบริการทันตกรรมให้กับประชาชนผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในถิ่นห่างไกลให้พ้นจากความทุกข์ยากด้านสุขภาพช่องปาก กระทั่งแผ่ขยายจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเทศไทย สู่ประชาชนในประเทศลุ่มน้ำโขง เป็นไปตามปณิธานของหน่วยทันตกรรมพระราชทาน ซึ่งสอดคล้องกับจิตวิญญาณความเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่พร้อมอุทิศตนเพื่อชุมชนและสังคมต่อไป